Shut me down like everyone, 'cause everyone's replaceable and you're just so incapable of getting past indie. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why I wasted my time with you.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Dante Gamer วันนี้เรามาเล่นแบบเนื้อเรื่องอะไรกันเรามาเล่นแบบเนื้อเรื่องคือตามชื่อแบบตรงนี้นะโอเคงั้น เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนหนึ่งที่ครับ หรือ นี่ได้รับสื่ออะไรไม่รู้ อืม งั้นเรามารอ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วยนะ ไปเราเข้าไป ทุกคนเราได้เข้ามากันแล้ว หยิบฮัลโหลปะ เอ้ยยินดีต้อนรับสู่ สำนาน ฉันคือฉันชื่อ ฉันคือแจ็คฉัน จะเป็นเจ้าภาพของคุณบน ที่ห้องพักมากมายใน นี้ดังนั้นทุกคน มาอ่านกันเองนะกัน ด้วยให้แน่ใจว่าที่ชั้นสองคุณจะต้อง ในภายใน สำเร็จเลย โอ้โหกิน อืมไม่ไป อ้าว อ้าว ทุกคนทุกคนตายโอ้โหเหลือศูนย์ Robux ตอนนี้นะเพื่อนซื้อไป Robux เหลือศูนย์ เอ๊ะต้องมาเดี๋ยว ยังอีกยังอีกยังไม่หยุดกดอีก อืม ยังอีก จะกัดแล้วนะ จะกัด ทางครับเพเธอครับ <laughs> ไม่กดแล้วครับเพ ดุเลยครับเพ ยินดีต้อนรับ ไปละคุณได้สำรวจสนุกไหม สนุกมั้ง เยี่ยมมากตอนนี้ เวลาเล่นเกม ฟังแจ็ค โอเค ใครก็ตาม คนแรกได้ ยินดีด้วยนะเพื่อน ที่ได้เจอ เอา อืมขอถามอะไรหน่อยทุกคนรู้สึกมึนหัวกัน ใช่ไหม ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกมึนแล้ว ก็ ทำละ ชั่ว เอาเนี่ยเดี๋ยวเอาเหมือนเดิมเลยเอา รู้นะเนี่ย มาเมื่อเรามาถึง อืม เดี๋ยวเพื่อน มันก็ กำลัง ได้เยี่ยม ผมไม่ได้หาอะไรครับพี่ มาหาเอาเองเลยแล้วหาตังค์กัน โอเค เจอคนแรก เสียงเพลงหายไปไหนเนี่ย ถ้าทุกคนได้เสียงเพลงก็ นั่นแหละ คือเรื่องที่ไม่ได้ลงคลิปนาน นะ ตอนนี้ผมปิดเทอมแล้วอาจจะลงคลิปได้เยอะขึ้น ใช้ชีวิตอย่าถามกันอีกนะ ถ้าชีวิต ถ้าถามอีกมันก็ทำมา ทุกคนดี เกิดมาสำหรับสิ่งนี้ มาเปลี่ยนเกมกันเถอะ จะมืดแล้วนะเพื่อน คราวนี้เรากำลังเล่นด็อก พร้อมยัง ยัง <laughs> ยัง อยากเล่นครับเรา อ้าว ลงไปไหนของผม แตก อ้าว นี่ตกเรือ เย้ เย้ เรารอด ระวังตกเรือกันด้วย อุ้ยได้สามสิบสองบาทเลยได้เยอะ หลังจากทั้งหมด ปาไปกัน กินอะไรดี พิซซ่า มา ไม่กล้ากิน ไม่กล้ากินเลยตอนนี้ ไม่กิน นี่ sleeping ไม่กินอ่ะไม่กินไม่กินไม่กินเด็ดขาดมันจะไม่กิน ใช่ดิ กิน งั้นนอนห้องนี้แหละ น้ำมนต์น่ะ โอเค โอ้โหสามสิบวิ มันก็นานเกิน มันก็ไม่ได้นานหรอกแต่ ที่เกียจรอไง เสียงเพลงนี่หายไปเลยงั้นขอเปิดแล้วกันนะ เหลือกันเยอะอยู่ไหม เหลือกันสี่คน เหลือกันสี่คน ทุกคนมาดูกันว่าผมจะเหลือกันสี่กี่คน ฉันเกิดลืมพรุ่งนี้เรามีอาหารเย็น ให้แน่ใจว่าจะได้ส่วน ราตรีสวัสดิ์ทุกคน พวกคุณ ตื่นตื่นอยู่หรือเปล่าฉันนอนไม่หลับฉันกลัว เรานอน เรานอนกันเถอะ เอาผม หรือพวกเขาพูดถูก เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มไปด้านล่างอะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่จะไปคัน นะ ไอ้พวกนั้นตกเรือกันแน่นอน อืมฮะ อะไร อะไรเขียว ของเรา มองผ่านน่าจะ อย่าปิดสิเฮ้ย เรือที่หายไป โอ้ หาย โอ้ไม่มันกำลังมืดลง แต่ ทุกคนเตรียม อ้าวอยู่นี่เหรอ โอ้ พวกนายตื่นแล้ว มันอาจจะเป็น ดับไฟโง่ๆฉันขอโทษจริงๆ แจ็คเรากลัว มีเรือที่น่ากลัวในหน้าต่าง และเราคิดว่ามีบางอย่างอยู่ข้างใน คุณแน่ใจหรือ หรือว่าหรือไม่ว่ามันไม่ใช่แค่ฝันร้ายฉันไม่ได้ฝันร้ายจริงๆ ฉันเชื่อคุณอ้าวเชื่อด้วย คุณเชนฉันหาคีย์การ์ดโอ้คีย์การ์ด โหเสียง อะไรอะไรอีก โอ้ ไอ้แจ็ค ละ ตัวเราต้องเล่นออบบี้ใช่ไหม ไม่กล้าไป ตัง ไปตรงนั้น อือหือสี่สิบสี่บาท นะ แค่นี้เอง มาได้พวก ตอนนี้เหลือกันสี่คนเหมือนเดิมนะไม่รวม ไม่รวมแจ็ค เอ้าทำไมมันมีตรงฟ้าคีย์การ์ด อู้คีย์การ์ดทั้งสองอันเลย เอ๊ะ นอนบนนอนบน ที่นอน ที่ที่นอนเราเนี่ยฮะเพื่อน ไปสิ ไปกลัว คุยกันเอง นั่นเลย คือไม่มีคนใครนะแบบเนี้ย ถ้าทุกคนอยากเล่นกับผมอีกก็ เออเช้า เปิดประตูเปิดประตู สวัสดีทุกคน นี่ เอาไงเพื่อน จะชื่ออะไรดี นี่หรือวะ อืมเข้าชุดสีขาว ชุดผู้หญิง <laughs> เพื่อนใส่ชุดผู้หญิงทำไมเออผู้ผู้หญิงทำไมผู้หญิงอะไร รูฟ ไปหาแจ็ค แจ็คนายอยู่ในนี้เปล่า อยู่อยู่ด้านบน แจ็คอยู่ไหนอ๋อนี่ ไหนแจ็ค อืมคีย์การ์ด เจแจ็คนะเพื่อน เอ้ย เฮ้ย มาอยากเข้า เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น กับเครื่องจักร เฮ้ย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  มันนึก เจอสลัด วันพีช วันพีช โรเจอร์ด้านในอ่ะไม่ใช่ ฉันบอกบอกว่าให้กลับ ให้มันกลับไปเอ้ยกลับมา อ๋อสวยได้ไง เอา จุก จุกว่า เดินวน เดินวนให้มันสับสน มา เว้ย ไม่เป็นไร อุ้ย มาอยากเข้าสุสานมาหืม เอา เอาตอนมืดอย่างเร็วเลย เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เลย ก็ถึงเวลาอาหารค่ำกับกับกัปตันแล้วนะ เราต้องบอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น มีคีย์การ์ดของกัปตันอยู่นะทุกคน แจ็ค เปิดตั้งนานแล้วท่าน เฮ้ย รออย่างนี้แหละ อืม กัปตัน ยินดีต้อนรับทุกคน คุณ คุณดูดีมาก แม่เบคอนนะ ผมเป็นกัปตัน เรือลำนี้นะครับ ฉันได้ยินว่าคุณได้พบกับแจ็ค ช่างไม่ดีที่เขาจะ ไม่สามารถเข้าร่วมกับเราตอนนี้ได้ ไปข้างนอกเอ้ยไปข้างหน้า อุ้ยไก่ โอ้ย ไม่เลือดลด เฮ้ยจะตายจะจะจะตาย เลยขึ้นมาทุกคนดู ฉันขอโทษ เอาแจ็ค เอ๊ะ กูติดแล้ว นี่นี่คืออะไรอุ้ยเจ๊ มันต้องมีออบบี้ทุกคนเชื่อไหม ออบบี้ นี่คีย์การ์ดอยู่เปิดได้ไหม ผมไม่มีนะ ป่าผมจะกินกับทางแน่ๆทุกคน เรื่องผมก็เลยอยู่แค่นี้ ไม่ได้กินเยอะเลย เพื่อนเริ่มอารมณ์เสียแล้ว รู้จักคำ เปิดประตู ถูกล็อก เปิด เดี๋ยวนะ เปิดปิดข้างหน่อยเพื่อน เจอกลับ ออกมาให้ตี มนุษย์ผิวสี ใช้เป็นสีเขียวประกอบด้วยเบอร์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  อยู่มันก็กระเด็น มันก็ปุ่มตรงนั้นเร็ว ผมปุ่มรถสี่ปุ่ม มาแล้วนะ ปุ่มรถสี่ปุ่มนาน ปุ่มตรงนั้น เดี๋ยวไปเอง เร็ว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  แจ็คตามมาเร็ว มีคีย์การ์ดสีแดงอยู่ ไป อุ้ยตัง โอเค เสื้อชูชีพ นี่ตามมาเลยสิ น้ำท่วมเรือแล้วนะ ก็ไททานิกแล้ว มาเร็ว แจ็ค เดี๋ยวนะ พี่การ์ดแจ็ค เดี๋ยวนะคนนี้คุณคุณ เออ แจ็คในสองคนทุกคน ผมครับ เนี่ย ไม่ได้ วันนี้ไม่มีเสื้อนะ ตีหัวตีหัว ไปเลย ผ่านแล้วทุกคน เย้ Good ending ส่วนเบะ จะปิดคลิป สำนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า งั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า